สวัสดีครับผมสมาชิกใหม่ของแปลงยาวหวานเจี๊ยบนะครับ
สวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่อเนมครับมาจากเนินสักอำเภอบ้านโพครับ
สวัสดี
ตามเราตามเราครับ
สวัสดีครับผมชื่อตังสมาชิกใหม่บ้านไม่ใช่บ้านผมเอาไปด้วยผมขึ้นผิดปะเนี่ย
เว้ย
ไม่ใช่ ครับผมสมาชิกใหม่ แปลงยาวหวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับผม
ชื่อเล่น ครับผมสมาชิกใหม่บ้านโพบ้านโพไม่ใช่บ้านโพไอ้ มันติด ครับผมชื่อตังครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเนมครับ เป็นสมาชิกใหม่ของ
เป็นสมาชิกใหม่ของลุงหนึ่งครับ
น้าหนึ่งดึงมาครับ
อ่ะมึงแย่งแย่งพูดกันทำไมเนี่ย
ลุงหนึ่งไป
อ่ะฝากเนื้อฝากตัวหน่อยครับเร็ว
ฝากเนื้อฝากตัวเลยนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยครับ
อ้าว ตังครับตังเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนที่บ้านโพครับ
ในมันโพเหรอครับตังทำอาชีพอะไรครับ
ไม่มีอาชีพครับ
อ๋อเหรอเป็นนักเรียนใช่ไหมครับปีนี้มอะไรแล้วครับ
ครับผม มสองครับ
มสองครับและข่าวเป็นนักมวยด้วย
ครับผม
ชกมากี่แมตช์แล้วครับ
ลงมาแค่ไฟเดียวเองครับ
ไปเดียวครับชนะไหม
ชนะครับ
เราชนะหรือเขาชนะครับ
ผมชนะครับ
อ๋อเหรอนึกว่าเราชนะเราเราเขาชนะโอเคนะครับเอาไงน้องเนม
ครับ
น้องเนมคนที่ไหนครับ
เป็นคนเนินสาครับบ้านโพครับ
อ้าวไม่ใช่ข้างๆมันเหรอ
อยู่ด้วยกันครับ
อ๋อใกล้ๆกันเนาะอ่าแล้วปัจจุบันเรียนที่ไหนครับทั้งคู่
ครับผม ไข่แก้วครับ
เรียนเป็นครับ
เรียนเบนครับเป็นหนึ่งเป็นสองครับ
เรียนสองครับ
อ้าวแล้วยังไงต่ออนาคตคิดว่ายังไงครับ
คิดว่าจะไปทำอาชีพอยู่กับพ่อเนี่ยครับธุรกิจส่วนตัวพ่อครับ
อืมแล้วเนมครับเอ้ยได้ตังค์แล้วครับ
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้เลยครับผมเพราะยังอยู่มสองอยู่เนอะ โอเคก็ยังไงก็ให้เด็กๆนะครับฝากผลงานกันนะครับอนาคตนะครับจะมาร่วมช่องกันนะหนึ่งนะครับผม อ่ะฝากผลงานกันหน่อยครับ
ฝากผลงานด้วยนะครับ
ฝากงานด้วยนะครับขอบคุณครับ
ผมครับ
แล้วเราทำคอนเทนต์อะไรเลยครับเด็กๆ คิดไม่ออกนะครับวันนี้
อ่า
เดี๋ยวให้กลับไปคิดก่อนนะครับยังไงก็ฝากผลงานเด็กๆชุดนี้ด้วยนะครับปั้นขึ้นมาใหม่นะครับผม
ฝากติดตามผลงานของผมสองคนด้วยนะครับ
ครับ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 
ขอบคุณมากครับ